เชิญคุณแม่เลยดีกว่านะฮะคุณแม่ครับ
นะฮะ
คุณแม่ครับเชิญเลยครับคุณแม่ครับ
คุณแม่สวัสดีครับ
แม่ครับ เราไม่พาคุณแม่ไปขายแน่นอนครับ
คุณแม่สวัสดีครับ
แม่มากับเราแล้วกันนะฮะ
แม่ นะเหมือนคุณเปียบเลยเปียบเลยอ่ะเชิญคุณแม่ในรายการหน่อย
แม่ครับ
เชิญแม่นั่งจ้ะ
นะ คุณแม่เชิญนั่ง
แม่ฮะเชิญนั่งเลยครับ
เชิญนั่งคุณแม่ชื่อคุณแม่อะไรฮะ แม่เพน
อย่าเรียกแม่
ต้องเรียกว่า
แม่
หญิงแม่
แม่สวัสดีครับ
หญิงแม่เพนหญิงแม่เพนผมขอใกล้หน่อย
นี่จ้า
นี่แฟนคลับตัวจริง
ไม่แล้วประเด็นนะอันนี้คือบัตรที่ใช้สแตมป์เข้าคอนโดด้วย แม่เอามาสกรีนหน้าลูกตัวเองอีกด้านนึงเป็นบัตรเข้าคอนโด คิดว่ายามตกใจไหม ยามกลัวเครื่องแฮงอ่ะ
แป๊บนึงคุณแต่ที่ตกใจกว่าคือในรูปคุณหล่อมากเลยนะ
ขอบคุณครับ Photoshop จะขนาดนี้นะฮะ
เฮ้ยยังเหมือน 2PM เลยคุณ
โอ้แต่อันยองเซโย
แม่เป็นไงเลี้ยงลูกคนนี้เหนื่อยไหมแม่
ไม่รู้จะนั่งตรงไหนแล้วนะครับเนี่ย
ตอนนี้นะ
ไม่รู้จะนั่งตรงไหน
เหนื่อยมากแล้วแต่น่ารักแม่พูดถึงซิงเกิลใหม่ของ Green เดี๋ยวจะถาม Green แล้วก็ถามแม่ด้วย
นะ
คุณแม่ได้ฟังซิงเกิลใหม่ของลูกแม่ยังฮะเป็นไงบ้างชอบไหมแม่
ชอบอยู่แล้ว
ชอบที่สุดอยู่แล้ว อ่ะให้แม่
อ่ะแม่เลิศมาแม่พูด
แม่ครับ แม่ถือไมค์ครับแม่ถือไมค์ครับ
แม่ถือไมค์
อ่ะถือไมค์เอาฝั่งนี้ฝั่งนี้
อันนี้ O N on ไม่ใช่ N O No นะ
โอเคครับโอ้ยนอนนะฮะ ชอบไหมแม่ซิงเกิลใหม่ของ Green
ฮะมาดูใกล้ชิดกันดีนะครับวันนี้
ต้องชอบอยู่แล้วเดี๋ยวคุณ Green นอกจากแม่ชอบแล้วพูดถึงเพลงหน่อยซิงเกิลใหม่ของ Green นะฮะ
ครับผม
ชื่อเพลงว่า
เดี๋ยวนะ
อยู่ด้วย
เอาอยู่ด้วยเลย
อยู่ด้วยอยู่ด้วยอยู่ชิว
จะชื่อเพลงไงก็ได้ครับ
นะฮะ
ไงก็ได้
ไงก็ได้ทำไมต้องเป็นคำว่าไงก็ได้
ขำแบบ กับแม่ได้เป็นดาราแม่
เหมือนเปียบเลย
คือเคยออกหลายรายการแล้วแม่ก็จะมายืนรอเขาเรียกอย่างเงี้ยแหละ ไม่รู้
เลยนะฮะ
แม่ดีไว้
คือแบบว่าใครเรียกแม่
เอ้ย
เรียกเหมือนกัน
ไม่เรียกแม่เรียกแม่แต่เป็นยามยามมานี่มานี่ยามเรียกออก
แต่แม่เหมือนกันเรียกนะ
เหมือนกันเลย
จำได้ถูกต้องเลย
เหมือนด่าแม่ไงไม่รู้นะ
โอ้ยไม่ด่าไม่ด่าไม่ด่า
แม่เพลงนี้ไงก็ได้ไม่เป็นไร
ไงก็ได้ ทำไมไม่เป็นไรคุณนั่ง
นั่งข้างบนไปเลยฮะ
ไม่เลยไม่เลยฮะจริงไม่มีใครว่า
อ๋อฮะ
ทำไมต้องเป็นคำว่าไงก็ได้
ไงก็ได้มาจากการที่แบบว่าพี่เคยสมมติรักใครสักคนหนึ่งแล้วเขาไม่เรารักเราตอบไหม
ประจำ
ประจำเลยใช่ไหม
ไงต่อ
ไม่น่านะเพราะหน้าตาหล่อ
ประจำ
ประจำมันเกิดจากแบบว่าถึงจุดแล้วเราช่างมันทุกอย่างนะ จะอะไรจะเกิดก็เกิดจะรักก็รักจะไม่รักก็ไม่รักไม่แคร์สิ่งใดในโลก เราก็เลยโอเคในเมื่อเธอไม่รักหรือเธอจะรักหรือยังไงก็แล้วแต่ไงก็ได้แล้วแต่เธอเลย
นะครับเก้าอี้มาแล้วนั่งมาแล้ว
ใช่ ไงก็ได้นะครับตอนนี้เก้าอี้มาหรือไม่มานั่งก็ได้ไม่นั่งก็ได้นะครับตอนนี้
ไงก็ได้แล้วเพลงนี้เป็นเพลงช้าหรือเพลงเร็วฮะ
เพลงนี้เป็นทีแรกเริ่มทำจริงๆมันจะ ไม่เร็วมากทำไปเรื่อยๆมันก็กลายเป็นเพลงเร็ว
อ๋อตอนแรกกะว่าจะเป็นแบบ medium
medium ค่อนไปทาง fast นิดหน่อย
แล้วเพราะอะไรถึงกลายเป็นเพลงเร็วมา
รู้สึกว่าเพลงนี้แบบเข้ากับบุคลิกเราด้วยใช่ไหมฮะมันจะมันไง ได้ จะคนหลับไหมล่ะ
นั่นมันก็ดูเฉยไป
ไงได้
ไงจะได้
อันนี้ก็นิ่ง
แม่แม่อยากโชว์แม่แม่แม่ไงก็ได้
แม่แม่ร้องได้ไหมไงก็ได้ไงก็ได้แม่ร้องได้ไหม
แม่เพลงนี้ร้องไม่ได้แม่พี่โมแล้ว
โอ้ยสแกนบัตรหน้าลูกขนาดนี้
รวงทองแม่ รวงทองนี่ดีกว่าวันนี้ถ้าแม่ไปร้องเพลงนะครับรายการเราไปต่อไม่ได้ผมเลิกพูด
มั่นใจร้องแม่ไม่เคยไปนั่งพัก
แม่
อะไรก็ร้องเลย
ผมบอกแม่เลยนะแม่ร้องแม่อย่าคิดว่าแม่จะได้ไปยืนที่เดิมนะ
ไม่แม่
แม่คุณแม่เรา ลงทองลงทอง
ลงทอง
วิมาน มี สี แห่งรักงามรู้ ปลิว อยู่ ใน ความ ฝัน
สัมผัสได้ว่าแม่พยายามไม่ลดไมค์ลงเพราะว่าแม่ไม่อยากจบ
แม่แน่จริงแม่แน่นอนเลย
พูดถึงเพลงนี้หน่อยละกันนะไงก็ได้ถ่ายวิวยังไง
ถ่าย MV แล้วครับผมเรื่องเดี๋ยวเราพูดถึงสไตล์เพลงก่อน
ได้
นะสไตล์เพลงเพลงนี้เนี่ยจะเป็นเพลงที่มีความสนุกสนาน
ครับ
กลิ่นดนตรีเนี่ยจะเป็นย้อนยุคหน่อยสักยุค70 80นะเป็น mambo เราเรียกมันว่า
Mambo
Vintage Mambo
Vintage Mambo คืออะไรครับ
มันเป็นแบบฟังจังหวะนะฮะ เนี่ย
อ๋อ
จะมีความแบบว่าถ้าฟังแล้วมันจะมีคนคอมเมนต์ใน YouTube บอกว่าหนูฟังเพลงพี่แล้วรู้สึกว่าหนูกำลังดื่มน้ำมะพร้าวริมทะเลเมดิเตอร์เรเนียน
แบบเหมือนแบบมีผู้หญิงแบบห้อยไม้
ใช่แล้วก็มีกะลาครอบ
กะลาครอบ
อยากจะมือไปจกกะลา
อยากจะเอาอะไรไปเจาะรู
เขากะลาเขากะลา
นะครับผมก็เป็นแนวนี้
ใช่ซึ่งเพลงนี้แบบว่าเป็นความดีใจของมากที่ได้ รับเกียรติครับเราก็ได้มีโอกาสร่วมงานกับพี่ฟอร์ดสมชัยพี่ฟอร์ดสมชัยกายุมเสนแล้วก็พี่อุ๋ยธนาธรมาทำดนตรีให้มาเป็นโปรดิวเซอร์ให้
ทำให้ Green
ใช่
เจ๋งมากคือคนไทยเนี่ยไม่ค่อยมีใครทำแบบเพลงแนวนี้ออกมา
ใช่ใช่
Vintage Mambo
ใช่แล้วก็เนี่ยจังหวะก็จะเป็นแบบสนุกสนานนะฟังก็จะอารมณ์ดี
ครับแล้วคือเมื่อกี้ผมแอบดูภาพตอนแบบถ่าย MV คือหัวมันเป็นสีสีใช่ไหมฮะพูดถึงตอนถ่าย MV นะครับแบบ
แอปเปิลกันหมดเลย
Afro ครับคือ extra MV นี้ไม่มีพระเอกนางเอกถาวรนะฮะ
มีแต่ชั่วคราวทั้งนั้นเลยใช่ไหมครับ
เรามี extra เยอะมาก extra ทุกคนเราดีลแล้วว่าทุกคนต้องใส่ afro ครับ
ครับเพราะอะไรถึงต้องใส่ afro ฮะ
เพราะว่ามันอาจจะเป็นเอกลักษณ์เรา
คือมัน
นี่
มันอาจจะเป็น
นี่
การแบบย้อนยุคไปทาง
ผมจริงว่าใส่ afro
อันนี้ผมจริง
อ๋อผมจริง
นะฮะผมจริงแล้วก็เนี่ยจะมี prop เป็นหุ่น
อ๋อเสื้อผ้าก็ดูแบบวินเทจย้อนยุคนิดนึงนะ
เป็น วินเทจแล้วก็
ใช่ไหมสีหน่อยนะ
ถูกต้องสดใสมากครับ สีวิกยังเยอะมาก
ครับผม
นะฮะ
แล้วเนื้อเรื่องใน MV เนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง
เรา dance กันครับผมเป็นปาร์ตี้ของกลุ่มคนที่อกหักหรือกลุ่มคนที่ไม่มีใครเอา
ฮะ อ่า
แล้วก็
ขอไปแดนด้วยได้ไหมฮะ
มารวมพลกันรวมพลเราจะไม่ได้อะไรคุณ
จริง
จะแต่งงานแล้วมา
ๆใช่แล้วก็มาแบบว่าเอ้ยมาเต้นแบบว่าให้มันหลุดโลกไปเลย
ครับ
ลืมความผิดหวังในชีวิตไป มาสังสรรค์กันดีกว่า
คนรวมพลคนโสดมาทั้งนี่ไอ้พวกผู้หญิงหรือพวกผู้ชายที่ไม่รักเราก็ช่างมัน
ช่างมันครับ
ยังไงก็ได้เรามาอยู่ด้วยกัน
ไงก็ได้ละ
เราหน้าดีเลือกได้
ใช่ใช่ใช่จริง
อย่าว่าไปนะอย่าว่า
จริงถูกไหม
ใช่ครับผม แม่ตอนถ่าย MV แม่ได้ไปกับ Green ไหมฮะแล้วแม่ได้เข้าฉากกับเขาไหม
ไม่อยากเข้าก็ไม่ให้แม่เข้า
เอาแล้วแม่ไม่เข้า ทำไมเขาไม่เชิญแม่
นั่นสิพี่หน่อยไม่เชิญแม่ไม่เชิญแม่ก็ไปแอบแอบ
อ๋อแม่ไปแอบอยู่
วันนั้นนางหน้าเต็มมากแบบรองพื้นหนามากแล้วก็แบบ
เหรอ
นั่งแต่งตัวอยู่ในรถแม่ลงมาแล้วดิได้เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงลงเข้าไปแล้วแม่ก็พยายามไปดีลกับผู้กำกับขอเข้าขอเข้าอย่างนี้ผู้กำกับไม่ให้
เหรอ วันนั้นไม่เข้าวันนี้ไม่เป็นไรนะครับช่วงหน้าในรายการ OIC ของเรานะครับ Green เนี่ยจะมาร้องเพลงโชว์แบบเต็มๆ
เต็ม
กับเพลงยังไงก็ได้
ครับผม
แล้วก็เดี๋ยวจะมีแม่ด้วย มาเต้นอยู่ด้วย
แล้วก็อีกอย่างหนึงเนี่ยหลังจากที่กินโชว์เสร็จแล้วเนี่ยเราจะให้เล่นเกมกันนิดนึง
ไงก็ได้
โอ้
ด้วย
เดี๋ยวแม่เล่นด้วย
เล่นด้วย
แม่เล่นด้วย
ให้เล่นด้วยกันเลย นี่แหละที่แรก
ที่แรกเลยเราจัดให้แม่โชว์แบบเต็มเหนียววันนี้เดี๋ยวเผื่ออโนตเห็นแล้วเชิญแม่ไปประกวดเวทีทองวันนี้
นะครับผม แม่อยากไป
แม่คิดถึง
นะแม่ต้องไปโชว์เพลงรวงข้าวนะรับรอง
ได้เลยได้เลยแม่รอแป๊บนึงนะตอนนี้เนี่ยขอไปพักแป๊บนึงเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยเดี๋ยวมาร้องเพลงแล้วฟังเพลงกัน
ครับ
โอเคครับพักแป๊บนึงฮะ
Green กับแม่ครับช่วงหน้าครับ